สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆมาเปิด ดวงการเงินของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่นะคะ ก็ขอให้รู้ไว้ว่าผู้ทำนายเป็นแค่คนอ่านไพ่ไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดการทำนายเป็นสาระแล้วก็นำไปตัดสินใจในการลงทุนใดๆ สุดท้ายแล้วการดูในวันนี้ก็จะเป็นการดูในพลังงานภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆไปนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะปรึกษาส่วนตัวการงานการเงินความรักสุขภาพ หรือเรื่องอื่นๆก็ทักมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่ใส่ทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ รวมถึงใครไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรทรายก็ใส่ข้อมูลไว้ด้านล่างแล้วเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปเปิดไพ่นะคะทรายก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆที่ผ่านมาเจอคลิปจากช่อง Nymph Magician นะคะ ช่วยกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจเพื่อให้ทรายทำคลิปทุกๆวันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปอธิษฐานแล้วก็สับไพ่กันจ้า สับ The Star นะคะ แค่ขยับก็หล่นลงมาเลย สิบไม้เท้านะคะ ใครได้ยินเสียงฝนไหม สิบเหรียญ อืม ราศีธนูดวงการเงินของคุณดีมากเลยนะคะ ดวงการเงินของคุณดีมากๆ อัศวินถือไม้เท้า Temperance นะคะ โอเค เราชาวราศีธนู การเงินของคุณโคตรมั่งคั่งเลยนะคะ โคตรมั่งคั่งเจิดจรัสมาก มีครอบครัวนะคะ คอยสนับสนุนนะคะ การเงินของคุณ การงานของคุณ อืม การงานของคุณก็สร้างเงินของคุณให้ดีนะคะ แต่นะคะ เพราะคุณมีเงินเยอะ ตอนนี้คุณเหนื่อย นะคะ คุณเหนื่อย คุณหนัก เพราะว่าเงินเยอะเกินไปนะคะ จะว่ายังไงดี คือ พอ พอมีเงินเยอะมันก็ไปต่อยอดเยอะ ทำอะไรเยอะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่มีเวลาพักผ่อนในช่วงนี้นะคะ คุณก็มีแต่การเดินทางนะคะ เพื่อที่จะไปทำ ทำเงินเกี่ยวกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไพ่เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้คุณลองเปลี่ยนตัวเองหาเงินให้น้อยๆลงดีไหม เออ ยังไง ราศีอื่นนี่จะบอกให้หาเงินเพิ่มขึ้นราศีธนูเนี่ยบอกให้พักผ่อนให้หาเงินให้น้อยลงนะคะ เพราะว่าคุณมั่งคั่งมีอยู่แล้วนะคะ จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอะไรคุณก็ได้นะคะ ราศีธนูนะคะ เจอจรัสมากในเรื่องของการเงิน ทำอะไรก็ดีคุณสามารถดูแลครอบครัวนะคะ ไม่ไม่มีการเงินอะไรติดขัดครอบครัวก็ดูแลคุณดีในเรื่องการเงินคุณก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้นะคะ โคตรร่ำรวยเลยราศีธนูนะคะ แต่เขาบอกว่าให้เพลาๆการหาเงินลงหน่อยนะคะ ให้เพลาๆการหาเงินลงหน่อย เดี๋ยวสุขภาพจะแย่เอา เพราะว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยมากนะคะ ระวังหลังนะคะ ระวัง หลังนะคะ ระวังปวดหลัง ระวังอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับราศีธนูนะคะ ก็ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลมาก เพราะว่าการเงินของคุณเนี่ยฟู่ฟ้ามั่งคั่งมากนะคะ แค่ให้ระวังเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวกับการทำเงินมากเกินไปนั่นเองนะคะ